สวัสดีครับผมเจสัน JNR แล้วก็เราอยู่กันที่รายการ MTsport X ส.กัญญพัฒน์เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่านี้นักเตะทีมไหนบ้างเดี๋ยวสัมภาษณ์ชื่อสักหน่อยป่ะ มีเยอะนักเตะตรงเนี้ยเดี๋ยวเจอกัน หาก่อนหา เดี๋ยว ช่วงนี้ทีมมันน้อยเพราะว่ามันรอบ 16 แล้วรายการเนี้ย ทีมเลยน้อยเดี๋ยวเราหาทีมที่เข้ารอบแล้วไปสัมภาษณ์กันดีกว่าป่ะ พี่ครับขออนุญาตครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ชื่ออะไรครับ
โจครับ
โจครับพอดีเตะไปหรือยังครับ
เตะไปแล้วครับ
โอเคครับรู้สึกยังไงบ้างรายการนี้จัดดีไหมหรือว่าอะไรยังไงครับพี่
จัดดีมากครับสนุกมากครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นต่อดีกว่า นี่ผมเจอประตูราชภัฏเก่าโคตรเหนียวไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้ในเกมในทุกอย่างยังกลับมาเท่ากันอยู่นะครับตอนนี้นะครับยังศูนย์อยู่นะครับ
โทษครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วไม่ได้ครับไม่ได้เร็ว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 ประตูราชภัฏประตูราชภัฏเร็วชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยครับ
ชื่อจริงนามสกุลหน่อยครับ
ชื่ออภิรักษ์แย้มแสงครับ
วันนี้เตะคู่ที่เท่าไหร่รู้สึกยังไงกับรายการนี้บ้างครับ
คู่ที่6ครับ
รู้สึกยังไงกับรายการนี้
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่า ผมไม่ได้แข่งมานานแล้วครับ
นี่แขวนถุงมือมานาน
ใช่ครับ
กลับมาเพิ่งกลับมาแข่งเพิ่งกลับมาแข่งโอเคครับ
ใช่ใช่ ก็เมื่อวานนี้ผมแรกๆลงไปผมตื่นเต้นมากครับ แรกๆขาสั่นครับ หลังๆเริ่มขาอ่อนครับ
โอเคฝากวาร์ปหน่อยไหมวาร์ป IG หรือว่า Facebook ไหม
อ๋อ ก็ไปถ้าเกิดอยากรู้ก็ไปติดตามที่ช่องเจสันควดได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปกัน
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปกันต่อ นี่ซุปตาคอนหวัน มีเวลาให้สัก2 นาทีไหมครับซุปตา ชื่ออะไรครับ
โอ้โห
ชื่อลิงครับ
โอเคครับ หากถามว่ารายการนี้เตะคู่ไหนแล้วก็รู้สึกยังไงกับรายการนี้มั่ง
คู่ที่6ครับ
คู่ที่6รู้สึกยังไงกับรายการนี้มั่ง
ชิวๆเรื่อยๆครับ
โอเค
ไปเรื่อย
รอบนี้แล้วรอบต่อไปคือรอบ16ใช่ไหมที่จะเตะ
ๆใช่
คาดว่าจะเข้ารอบไหม
ก็เข้ารอบอยู่ได้
โอเคครับนี่ซุปตาคอนหวานตุกลิงตุกลิงโอเคครับขอบคุณมากครับ
รู้เรื่องครับขอบคุณครับ
โอเคมีพลทหารอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์พลทหารหน่อย พลทหารกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยอร่อยด้วยในค่ายไม่ค่อยมีให้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะโอเคครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
ชื่อน็อตชื่อจริงนามสกุลด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคอยากถามว่าแข่งคู่ไหนครับ
เตะไปแล้วครับเตะไปแล้วคู่สอง
เตะไปแล้วเข้ารอบหรือว่ายังไงเข้ารอบโอเคอยากจะถามว่า
เข้ารอบเข้ารอบ
รู้สึกยังไงกับรายการนี้มั่งครับ
ก็ดีครับสนุกดี
โอเคครับอ่ะฝากวาร์ปฝากอะไรหน่อยไหม
คนเยอะดี ไม่มี
โอเคไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเคครับเจอกัน รู้สึกเหมือนจะเจอไอ้นักเตะตัวลีกเก่านะ รู้สึกเหมือนเจอปีโป้ โอเคครับปีโป้พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยืนเนาะ ชื่ออะไร
ชื่อชินวัตรครับพี่
โอเคครับอยากพี่อยากจะถามไม่กี่อย่างพี่อยากจะถามว่า รายการนี้จัดดีไหมแล้วก็สนุกไหมรายการนี้แล้วก็เตะคู่ไหน
ดีครับจัดดีครับ
จัดดีใช่ไหมโอเคแล้วอยากคาดว่าจะเข้ารอบไหม
ครับ แชมป์ครับผมแชมป์
แชมป์แน่นอนโอเค
อย่างเดียวครับเอาแชมป์อย่างเดียว
ฝากชื่อทีมหน่อยชื่อทีมอะไรครับ
ชื่อบ้านโต๊ดครับบ้านโต๊ด
บ้านโต๊ดเอ็ก
เอกอรุรัตน์ครับ
โอเคครับบ้านโต๊ดเอ็กอรุณรัตน์เดี๋ยวจะติดรูป สโมสรไว้ให้โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย โอเคนี่นักเตะราชภัฏอีกคนหนึ่ง สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิวโอเควันนี้แข่งคู่ไหน
คู่หกครับ
คู่หกคาดว่าชนะหรือไม่ชนะ
ชนะนี่ถึงแชมป์อ่ะ
อ๋อ อยากจะถามว่ารายการ MT Sport X 2กัญญพัฒน์นี่จัดดีหรือรู้สึกยังไงกับรายการนี้มั่ง
รู้สึกดีแบบ เหมือนเงินแสนอ่ะ
อ๋อ
ดีกว่าเงินแสนอีก
โอเค แจ๋วโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาสัมภาษณ์คนอื่นก่อนขอบคุณครับ
ครับผมครับ
โอเคเรามีอีกทีมหนึ่งตรงนี้ จะสัมภาษณ์ทั้งหน่อยเอาให้ครบทุกทีม พี่ครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับผมอยากจะถามว่าพี่แข่งคู่ไหนครับ
คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปโอเคครับเจอใครครับ
ไม่รู้เลยครับ
โอเคครับผมอยากจะถามว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปื้มครับ
โอเคครับ แล้วผมอยากจะถามว่ารู้สึกยังไงกับรายการ MT X2 กัญญพัฒน์บ้างครับที่เขาจัดรายการนี้ขึ้นมารู้สึกยังไงครับ
โคตรดีเลยครับ
ดีใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับ
ยอดทีมชั้นนำครับผม
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับน้องพี่ขออนุญาตไม่เกิน1 นาที ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิวโอเคพี่อยากจะถามว่าเราแข่งคู่ไหน
ครับ ผมเพิ่งเตะเสร็จไปเมื่อกี้
เพิ่งเตะเสร็จอยากจะถามว่าแพ้หรือชนะ
ชนะครับ
โอเคเข้ารอบใช่ไหมครับ
ครับ
รอบต่อไปยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเจอใคร
The fuck น่าจะรอเขาจับฉลากใหม่
อ๋อโอเค แล้ว รู้สึกยังไงกับรายการ MT Sport X 2กัญญพัฒน์บ้างครับ
ก็ดีครับ
ดีใช่ไหมครับโอเคครับอยากจะแปะว้าแปะอะไรไหมครับ
ร้อน ร้อนไปหน่อย ไม่เอาดีกว่า
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ไปต่อ อาจจะเสียงดังหน่อยตรงเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน
บางคนทีหนึ่งคนทีคือไหลยังต้องไปครับมาที่จะเป็นไทย
เหมือนน่าจะกำลังลงเตะเดี๋ยวเราไล่ไปเลย
หยอดมาที่
ขออนุญาตครับ
ไหลมาที่
ขออนุญาตพี่
เอา
อยากจะถามว่าพี่แข่งคู่ไหนครับ
คู่ห้าครับ
คู่ห้าโอเคครับเจอใครครับ
เจอทอเจริญครับ
โอเคครับแล้วก็อยากจะสอบถามว่าพี่คาดว่าจะเข้ารอบหรือไม่เข้าครับ
ก็เข้าในระดับหนึ่งครับ
แล้วก็ผมจะถามว่ารู้สึกยังไงกับรายการ MT Sport X 2กัญญพัฒน์บ้างครับ
หมายถึงงานรวมๆใช่ไหม
ครับหมายถึงรายการนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าดีครับได้มาตรฐานดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอยากจะแปะว้าแปะอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราได้เจอ big boss ของรายการเรา big boss big boss big boss ของรายการเรา ขออนุญาตครับ ว่า big boss ของเราเองอันนี้ ขอจะสอบถามหน่อยครับว่าชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อไม้ครับ
แล้วอยากจะถามว่าที่จัดรายการนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ โดยรวมๆเพราะที่ผมสัมภาษณ์มาเขาบอกว่ารายการนี้จัดดีมากครับ สนามก็ดีอะไรดีทุกอย่างเลยครับ
รู้สึกดีครับขาดทุนนะ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ big boss ของเรา My Sport เดี๋ยวเราจะแปะวาร์ปไว้ให้ข้างล่าง แล้วก็เป็นเจ้าของช่องเจริญบอล แล้วก็ MT Sport เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันต่อ เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวเราสัมภาษณ์นี่ดีกว่า นักพากย์เงินล้าน เดี๋ยวสัมภาษณ์นักพากย์เงินล้านแห่งนครสวรรค์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ย เฟเฟ่ขออนุญาตครับ
อ๋อได้
จะถามว่าชื่ออะไรครับ
แนะนำเลยผมคาเฟ่พุทธิพงศ์ศรีราชหรือคาเฟ่เสียงใหม่ไทยลีกครับ
นี่ผู้พากย์คาดว่าน่าจะเป็นผู้พากย์ไทยลีกในอนาคต แล้วอยากถามว่ารู้สึกยังไงกับรายการ
สวัสดีภาคไทยลีกอยู่
MT Sport X ส.กัญญาพัฒน์มั้งครับ
ก็ผมมองว่ามันสนุกนะแล้วก็ดีได้บรรยายทุกทีมแล้วก็ได้เห็นแท็กติกของทุกๆทีมด้วย
โอเคครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะขอถามว่าอยากจะฝากช่องทางการติดต่อหรือว่าอะไรยังไงไหมครับ
แล้วก็สนุก ตอนนี้ก็ผมทำงานอยู่ที่สโมสรชัยนาทฮอร์นบิลแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็รับงานเดินสายทางฟุตบอลไทยลีกอาชีพแล้วก็เรื่องของเดินสายก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพุทธิพงศ์ศรีราชเดี๋ยวให้แอดมินขึ้น
ได้ครับเดี๋ยว
หน้าเฟซให้
จะติดไว้ข้างล่าง เดี๋ยวจะแปะชื่อเฟซไว้ข้างล่างเผื่อใครอยากติดต่อให้เขาไปพากงาน แล้วจะมีอีกคนนึงคือพี่ยุ้ยไล่อ้อย แต่พี่ยุ้ยไล่อ้อยเขากำลังพากอยู่ไม่อยากรบกวนเขาเดี๋ยวรอหมดครึ่งนี้เดี๋ยวเราเดินมาสัมภาษณ์ใหม่นี่พี่ยุ้ยทางด้านพี่ยุ้ยเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ผู้จัดอีกคนนึงผู้หลักผู้ใหญ่อีกคนนึงอยู่ทางด้านนี้ อยู่ทางด้านนี้ ขออนุญาตครับพี่ แค่ถามสั้นๆครับพี่อยากจะถามว่า พี่ชื่ออะไรอะไรยังไงครับ
ชื่อเป้ครับ
โอเคครับ แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่รายการ MTX ส.กัญญาพัฒน์นะครับ รู้สึกยังไงกับรายการนี้บ้างครับ
อ๋อดีครับ ร้อน
<laughs> ร้อน
ร้อน
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ ฝากช่องอะไรหน่อยไหมครับ
ฝากช่องเจริญบอลหน่อยครับ
โอเคครับ
เพจนี้น่าติดตามครับ
ครับ ขอบคุณครับ เจริญบอล คอนเทนต์ดีๆ ที่สนุกสนาน เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างท้ายคลิปเหมือนทุกคลิปที่ทำโอเคครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไป ทางด้าน เดี๋ยวเรามองหาก่อน สัมภาษณ์ผู้ตัดสินสักหน่อย อ๋อ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราเจอ ผู้ตัดสินหนึ่งท่านจะขออนุญาตสัมภาษณ์เขาแป๊บหนึ่งไม่เกิน1 นาที ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่ออาจารย์เอ็มครับ
โอเคครับรู้สึกยังไงกับรายการ MT Sport X ส.กัญญาพัฒน์บ้างครับ
ผมก็ได้มาครั้งแรกรู้สึกว่าคนจัดมี อะไรนะเขาเรียกว่า ดูแลผู้ตัดสินอย่างดีนะครับการจัดครั้งนี้ก็ดูแล้วเรียบร้อยไปด้วยดีครับขอบคุณตั้ม MT Sport แล้วก็เสี่ยไม้ครับ แล้วก็ยืมไม่ได้ครับพี่เบสสอกัญญพัฒน์ นะครับขอบคุณมากครับที่ดูแลผู้ตัดสินในครั้งนี้ และทุกทีมที่ เชื่อฟังคำตัดสินทุกทีมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับฝากช่องทางการติดต่อหน่อยไหมครับ
ผมตัดสินเป็นผู้ตัดสิน ของสมาคมของจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
อ๋อโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวถ้าใครจะติดต่อผู้ตัดสินเดี๋ยวจะแปะไอ้สมาคมของผู้ตัดสินของนครสวรรค์ไว้ให้นะครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ ทางด้านนักเตะทีมเนี้ยเดี๋ยวรอเขาเตะเสร็จก่อน เรามีนักเตะอยู่ 2-3 คนที่อยากสัมภาษณ์มากแต่ว่าเขากำลังดำเนินการแข่งขันกันอยู่คาดว่าน่าจะต้องไปกันต่อทางด้านนี้อีกสัก 2-3 คนเดี๋ยวค่อยวนกลับมาที่พี่ยุ้ยไล่อ้อยแล้วก็วนกลับมาที่ทีมนี้เพราะว่ามีนักเตะที่ผมอยากสัมภาษณ์ 2-3 คนไปเดี๋ยวเราไปกันต่อสวัสดีครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ชื่ออะไรครับ
หนีกันหมดเลยนะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไทยครับ
โอเคครับผมอยากจะถามพี่ว่าพี่แข่งไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้แข่งครับ
ยังครับผม
โอเคครับรอเตะคู่ที่เท่าไหร่ครับ
คู่เจ็ดครับ
โอเคครับแล้วก็อยากจะถามว่าพี่รู้สึกยังไงกับรายการ MT Sport X ส.กัญญาพัฒน์บ้างครับ
ก็จัดรายการนี้มันก็โอเคมันดีครับ
ครับ
ก็
แล้วพี่อยากฝากช่องทางการติดต่ออะไรไว้ไหมครับ
อ๋อ ติดต่ออะไรดีวะเนี่ย
<laughs>
เราลองถามคนนู้นคน
ได้ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ไอ้เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
โอเคครับขออนุญาตครับพี่ สักครู่เดียวครับพี่
ครับผม
ขออนุญาตนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบ๊อบครับ
โอเคครับพี่รู้สึกยังไงกับรายการ MT Sport X ส.กัญญาพัฒน์บ้างครับ
จัดรายการได้ดีมากครับ แล้วบอลทันกันทุกคู่เลยครับ
บอลมันมากเนาะพี่
มันมาครับ
แล้วอากาศก็มันตามบอลเลยครับร้อนมาก
ร้อนมากครับ
ผมเองแค่เดินวนสัมภาษณ์นี่ก็แทบตายแล้วครับร้อนจัด
ร้อนจริง
แล้วพวกพี่เข้าไปเตะในสนามกลางแดดอย่างนี้พี่รู้สึกยังไงไหมครับ
โอ้โหอยากจะออกมานั่งข้างนอก
ตบด้วยเบียร์เย็นๆครับขอบคุณมากครับพี่
เย็นๆสักขวดเลย ครับ
ดูเหมือนพี่ยุ้ยไล่อ้อยน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ยุ้ยไล่อ้อยกันแล้วก็รอทีมนี้เตะเสร็จแล้วก็สัมภาษณ์ป่ะ ตอนนี้นี่พี่ยุ้ยไล่อ้อยอยู่นี่พี่ยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์สักครู่นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ว่าพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อยุ้ยไรออยวิทองครับ
ครับ
ภาค
แล้วอยากจะถามว่าพี่รู้สึกยังไงกับรายการนี้มั้งครับ
โอ้พี่ก็ในฐานะของคนภาคที่หน้าตาดีที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์นะแล้วก็รายการที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดใน นครสวรรค์วันนี้ครับ 50,000 บาทนะแชมป์ได้ 50,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศใบอย่างใหญ่นะครับไปครองนะครับบอกเลยเล่นดีนะครับมีน้ำใจนะครับมีถ้วยรางวัลให้นะครับเล่นดีมีน้ำใจแล้วก็มีเงินรางวัลแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานของ MT Sport นะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานของส.กัญญพัฒน์นะครับจัดรายการดีๆอย่างนี้ให้พ่อแม่น้องนครสวรรค์นะครับได้แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้เข้ามาเล่นกันนะครับแล้วก็ฝากเพจของเจริญบอลนะครับเจริญบอลไว้ด้วยนะครับใครที่กินข้าวอยู่นะไม่รู้ทำอะไรนะ กินข้าวแล้วเปิดดูได้นะครับเจริญอาหารดีมากนะครับ
<laughs> เปิดดูแล้วกินข้าวอร่อยเลย
ขอบคุณน้องจอห์นสันด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยุ้ยไล่อ้อยเดี๋ยวแปะช่องทางการติดต่อหน่อยไหมครับพี่
อ๋อได้ครับก็ผมเฟซเลยครับยุ้ยเว้นวรรคไลออนมิทองนะครับ ก็ บรรยายมาสร้างทีมงานภาคมาใหญ่นครสวรรค์ครับเฉพาะ นักพากย์นครสวรรค์ครับมีประมาณ 3-4 คนนะครับเพื่อให้ ครอบคลุมทุกรายการในนครสวรรค์นะครับ
ขอบคุณครับพี่เอาล่ะใครอยากติดต่อพี่ยุ้ยเดี๋ยวเราจะแปะเฟซไว้ข้างล่างเพื่อไว้ใครอยากจ้างพี่ยุ้ยไปสัมภาษณ์ไปภาคฟุตซอลฟุตบอลเดี๋ยวผมจะแปะช่องการติดต่อไว้ข้างล่างขอบคุณมากครับพี่ยุ้ย โค้ชราชภัฏ ต้องเงียบๆเดี๋ยวมันหนีเอาเลย โค้ชราชภัฏขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ยไม่เอาเงียเงียเงีย
ชื่ออะไรครับ
เงียเงีย
ดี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 ทั้งนั้นดีดีทั้งนั้น ขออนุญาตนะครับ อ่ะขออนุญาตชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้นครับ ชื่อจริงธีรดลขมิ้นแก้ว
อายุ โอเคครับมีสโมสรสังกัดอะไรอยู่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่นครสวรรค์ครับ
เล่นอยู่สิงโตแดงใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับผมอยากจะสอบถามว่าได้แข่งขันไปหรือยังครับ
อ๋อแข่งแล้วครับ
เข้ารอบหรือว่ายังไงครับ
เข้ารอบอยู่ครับเข้ารอบ
โอเคครับเข้ารอบ8ทีมแล้ว อยากจะถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงกับรายการ MT Sport X ส.กัญญาพัฒน์
เป็นรายการที่ดีมากเลยครับ แน่ สนามใหญ่แล้วก็เวลาเยอะดี
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับไปเดี๋ยวเรามีอีก ไปไหนนี่นักเตะสิงโตแดงอีกคนนึงเพื่อนผม เขินกล้องเขินกล้อง นิดนึงนิดนึงเร็วๆนิดนึงเดี๋ยวตัดออก สวัสดีครับตอนนี้ผมได้อีกหนึ่งท่านเป็น ชาวต่างชาติโอเค Entschuldigung, ich will dich fragen, wie ist dein Gefühl über hier der Fußball, MT Sport X Kanyapat, hier der Fußball, was du jetzt am gucken bist?
Ich habe, ja, ich not good sprechen Sie Deutsch, aber ich wünsche, that we,
You can speak in English.
oh, okay, thank you. We try to collect money here for people and children, and we sell stuffs and we give money to the school and all the football teams here.
Very good, very good. So I really wish them happy, and I seen all of the football teams here. They are really good, really good.
โอเค
Everything is muy bien. Very good, very good.
โอเค Thank you, thank you very much.
No problem.
Thank you.
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณท่านเขามากๆ เขาบอกว่าเขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้สำหรับโรงเรียน แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเขาชอบฟุตบอลเดินสายที่ไทยมาก แล้วก็ชอบมากครับ ขอบคุณครับ
คุณราชพัฒน์รู้สึกไงบ้างครับ มึงบ้าไงสัตว์
The fuck?